สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับผม จอมทำลายนะครับ จักแผงมาหน่อยจักแผง สองว่ะหากินง่ายแท้ <laughs> คันละสองแผงครับผมมือนี่ นะครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับผมอยู่ใต้สถานีครับผม ใต้สถานีตรงข้ามกับหน้าห้างนะครับผม ข้ามกับหน้าห้างรัชดานะครับ สาวงาม คืนนี้เจอพี่ใหญ่ครับผม220ปั๊มเคนะครับผม220ม้านะครับ จำได้นะครับผมบ๊ายบายคุณครับ รถน้องอยู่โน่นนะครับผมอีกคันหนึ่งข้างหน้าครับผม ติดกันบาริเออร์เรียบร้อยนะครับอีกคันหนึ่งญี่ปุ่นครับระบายญี่ปุ่น นะครับ เธอ เจอกันที่รามอินทรานะครับผมเพื่อนนี่ นะฮะ นำทีมโดยสาวแก๊งครับผมหญิงแกร่งแห่งเมืองพิจิตรนะครับ เจ๊สาวสวยใจดีนะครับผม โอเคครับผม ลำลาไปด้วยกับพี่ใหญ่นะครับผม ลำลาไปด้วยกับศิษย์พี่ใหญ่เขานะครับ จอมทำลายนะครับผม220ม้านะครับปั๊มเคนะ โอเคครับผมสมัครก็ไลค์แชร์ก็แชร์ครับถูกอกถูกใจซับกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อที่จะได้พลาดคลิปต่อไป นะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ